โดยรัฐบาลนะคะก็ได้สนับสนุนอุตสาหกรรมการแสดงสินค้านานาชาติระดับโลก สร้างโอกาสประเทศไทยยกระดับความร่วมมือทางธุรกิจค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่า คณะผู้แทนสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าสสปน.นั่นเองค่ะนำคณะผู้บริหารจากบริษัทผู้จัดงานแสดงสินค้าชั้นนำระดับโลก เข้าหารือกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ในโอกาสที่ผู้บริหารระดับสูง ของบริษัทจัดงานเข้าร่วมการประชุม สุดยอดผู้นำ Exhibition Industry Summit 2024 ค่ะ ประกอบไปด้วยบริษัทจากภูมิภาคยุโรปและเอเชียตะวันออกค่ะ อาทิจากสหราชอาณาจักรค่ะ เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ และสิงคโปร์ ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องจักร อุตสาหกรรมอาหาร และอุตสาหกรรม Medical and Wellness นั่นเองค่ะ
ทาง <coughs> ด้านผู้แทนสสปนนะคะและคณะผู้บริหารจากบริษัทผู้จัดงานแสดงสินค้าชั้นนำระดับโลกค่ะแสดงความขอบคุณนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมการแสดงสินค้านานาประเทศโดยรวมถึงสนับสนุนการจัดงานนะคะโดยเชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าการ support ในครั้งนี้จะทำให้อุตสาหกรรมการแสดงสินค้ามีบทบาททางด้านการค้าการสร้างนวัตกรรมการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศพร้อมทั้งเป็นการดึงดูดค่ะนักลงทุนจากต่างชาตินะคะเข้ามาในบ้านเราเพื่อให้เกิดการจ้างงานให้กับคนไทยรวมถึงการผลักดันให้ประเทศไทยก้าวไปเป็นผู้นำในการจัดนิทรรศการของภูมิภาคอาเซียนและก็ระดับโลกซึ่งบริษัทผู้จัดงานระดับโลกค่ะก็พร้อมเข้ามาลงทุนในประเทศไทยของเรานะคะโดยเฉพาะการพิจารณาการตั้งสำนักงานใหญ่ในประเทศไทยเนื่องจากเห็นว่าประเทศไทยของเรานะคะมีความพร้อมในหลายๆด้านประกอบกับรัฐบาลไทยค่ะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการสนับสนุนอย่างเต็มที่และร่วมมือกับประเทศไทยของเราต่อไปในอนาคตค่ะ